ฆ่าเลยมันฆ่ามันตามฆ่ามัน ฆ่าเลยฆ่าฆ่านี่ไงล่ะเออ สุดยอดสุดยอดไปเลย มาสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Thankwa Family วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะคะ โอเค วันนี้เลิกงามยามดี เรามาเล่นเกมนี้กัน Among Us จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยจ้า เกมนี้มันก็จะแยกเป็น Crewmate ก็คือกลุ่มที่ดีกับกลุ่มที่เป็นตัวร้าย กลุ่มที่ดีนี่ก็คือพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้สำเร็จภารกิจทำให้ตัวยานอวกาศของเรานั้น ขึ้นไปสู่ข้างบนได้อย่างปลอดภัย ส่วน Imposter ก็คือตัวร้ายนะจ๊ะ Imposter ก็จะทำหน้าที่ในการขัดขวาง Crewmate ไม่ให้ทำภารกิจสำเร็จ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลย ข้าพเจ้าเป็น Crewmate นั่นคือตัวดีนั่นเองคนดีนะคะ ฉันจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ฉันจะต้องขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ให้ได้ และฉันจะต้องกำจัด Imposter ให้ได้ There are two imposter ใครเป็น Imposter ระวังไว้นะ ตอนนี้ยังไม่มีใครนั่นไงสีแดง สีแดง สีแดง สีแดงเป็น สีแดงเป็น เธอเอ้ย สีแดง สีส้ม ระวังไว้นะ เขา ฉันจะต้อง นี่เลย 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 Fix light fix light Fix light 0%ฉันทำภารกิจนี้สำเร็จ แต่ฉันจะต้องไปหาไฟ ไฟอยู่ไหน อยู่โน่นเลย เอ้ย ใครตายนี่ มีเพื่อนของเราตายไปแล้วหนึ่งนะคะ พอล3765ตายไปแล้วหนึ่ง โอเค ใครเป็น imposter ได้เวลามาโหวตกันแล้ว การโหวตจะเริ่มใน 4 3 2 1 0 ฉันจะโหวตสีแดง เมื่อกี้สีแดงคอย อันนี้ฉัน คอยกันท่าข้าพเจ้า อีพวกเนี้ยชอบขัดขวาง ฉันจะกลับดวงจันทร์ไม่ได้ พ่อแม่ฉันรออยู่นายรู้ไหม สีแดง สีแดง อ้าว no one more ฮะ imposter ยังอยู่ เราไม่สามารถกำจัด imposter ได้ สีเหลืองนะรอบนี้ข้าคิดว่าสีเหลือง สีเหลือง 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 แยกทางกันสินาย อย่ามาได้มันเยอะๆ ทำไมวันนี้ลิ้นพันกัน แยกทางกันพี่แยกทางกันนะไอสีเทา สีแดงตายไปแล้วนะจ๊ะ อาฮิอาฮิอาฮิ ตายไปแล้ว เขาชื่ออะไรอ่ะ เคยาเบส เคลาเบส1256ตายไปแล้ว การเริ่มจะโหวตแล้วนะตอนนี้โหวตสีแดงเหมือนเดิม โหวตสีแดงอะฮึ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 โหวตสีแดงพวก เอาเชดลักกี้ มิสเตอร์เชดลักกี้ เชดลักกี้สวัสดี โอ้ยเจ๊เพิ่งเห็นเชดลักกี้นะจ๊ะ นี่ก็คือเป็น FC เบอร์ตองเหมือนกันนะจ๊ะ เขาก็เป็นลูกรักเหมือนกัน โอเคค่ะ เจ๊เพิ่งเริ่มเล่นนะเชลักกี้อย่าโหวตเจ๊นะ เชลักกี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอเนี่ยฮะ ยังไม่ปิดเรียนอีกเหรอ เออไม่ใช่ ปิดเรียนแล้วเหรอ พูดผิด เนี่ยคือแบบพูดผิดพูดถูกทั้งวันเลยคืออะไร โอเค การโหวตจะสิ้นสุดใน 5 4 3 2 1 0ต้องน้องสีแดงโดนโหวตนะจ๊ะ สีแดงโดนโหวต ไปเถอะสีแดงอะฮิอะฮิข้าว่าแล้วเออเขาไม่ใช่ impostor เฮ้ย สีแดงไม่ใช่ impostor ต่อไปฉันจะโหวตสีอะไร สีเทานะฉันจะโหวตสีเทารอบต่อไป ไม่เข้าตรงนี้เข้าไม่ได้จำได้แล้วว่าเข้าไม่ได้ เออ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  เฮ้ยทำไมมันไกลยังเลย นี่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  ต้องเติมน้ำให้เต็ม เติมน้ำให้เต็ม แต่งง โอเค ของพีไปแล้วหนึ่ง อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง ฉันต้องทำภารกิจให้สำเร็จ แน่โอเคทำภารกิจสำเร็จแล้ว Fix light อยู่ไหน จุดนู้น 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 อยู่ฝั่งนู้น เพื่อนๆ ช่วยกันตามหาไฟสิเปิดไฟหน่อย ตอนนี้มันมืดมากเลย นี่ไงจุดแดงกระพริบกระพริบเราต้องไปทำภารกิจตรงนี้ อ้าว เข้ามาไม่เลยนี่ เข้ามาไม่ไล่แล้วจะเข้ามาทำไมนี่ แล้วข้าจะไปตรงนั้นยังไง มีใครไปเปิดไฟไหม ไม่มีใครจะช่วยได้เลยเหรอ เออเราจะไปฝั่งนั้นยังไงเราจำแมปไม่ได้ นี่ไงเราเข้ามาถึงห้องเครื่องแล้วนะคะ โอเคห้องจ่ายไฟ จัดการ นี่ไงสับสวิตช์ให้เรียบร้อย บูม นี่นี่นี่ไอ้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 นี่สีม่วงนะเมื่อกี้เห็นสีม่วง เอ้ย <laughs> ไม่นะ imposter win ข้าพเจ้าเดสมอลอยเหรอข้าพเจ้าเป็นอะไร โอเคจ้ะ เริ่มเกมใหม่นะจ๊ะ มากันเลยมากันเลยมากันเลย รอบนี้ก็มีกันอยู่2 4 6 8ตัว เอ้ย8คนนะจ๊ะไม่ใช่8ตัว ตอนนี้มีนักบินอวกาศทั้งหมด8คนกำลังถูกส่งขึ้นไปยังดวงจันทร์ เรามาลุ้นกันว่า เขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ แล้วเหล่า impostor จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะจะสามารถ กีดกัน ภารกิจ ได้หรือไม่ โอเค ฉันจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ อีบเงียบ อีบเอ้ยมีคนจะทำร้ายฉัน เธอทำอะไรอะ เธอทำอะไร สีส้มเป็นแน่เลย ฉันรู้ว่าแกพยายามขัดขวางฉัน เฮ้ยมีคนปิดไฟอีกแล้ว มีคนปิดไฟ อีกแล้วฉันต้องมาที่ จุดจ่าไฟ <laughs> ฉันจะได้ว่ามาอยู่ตัวไหน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ จุดจ่าไฟไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ออกไม่ได้ ต้องไปตัวนี้ไปตัวนี้ เฮ้ยมีคนโดนฆ่า น่าชงชานโอเคมีคนเปิดไฟแล้ว ฉันต้องทำภารกิจอื่นแล้วกัน ดิฉันจะมาที่นี่ ที่นี่คือที่ไหน ใครเราจะรู้ อีกแล้ว เพื่อนเราตายไปแล้วนะคะ คืออะไร เพื่อนเราเดสมอลลอยไปแล้ว เชนลักกี้กับ X Killer 1 2 3 4 5กอดโอเค ตายไปแล้ว ไว้อะไรให้กับเขากันค่ะ เรามาโหวตกันว่าใครจะเป็น ดิฉันคิดว่าคนนี้เป็นอนึบอนึบกดไปเลยค่ะ ดีจังไม่มีใครโหวตฉันเลย <laughs> ดีจังเลยไม่มีใครโหวตฉันเลยอุ้ย I want to die น่ะโดนโหวตไปสอง ตายไปเลย I want to die เป็นนะ imposter นะเหลือ imposter อีกหนึ่งตัว แล้วใครจะเป็นอีกหนึ่งตัวนั้น โอเค ดิฉันจะไป ทำภารกิจจุดนี้แล้วกัน เนี่ยค่ะจำได้ว่าจุดนี้ จุดนี้สองจุดเลยตรงนี้ โอเค เติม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 พลังงาน โอเค complete แล้ว จุดนี้อีกหนึ่ง อู้ตุ๊ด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 โอเค วิ่ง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  หือไปที่ไหนอีกนะพี่ เดี๋ยวนะ ตรงนู้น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  มีคนขอความช่วยเหลือ ไฟแดงกระพริบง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 ิบ อ้าย มีคนตายไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน เขาก็คือ ต่อฉันจะโหวตใครดีเพื่อนๆ เธอว่าใครเป็นอ่ะ เอาคนนี้แล้วกัน ชื่อแปลกๆ อ่านยากๆ จัดการ โหวตออกค่ะ คุณเป็นจุดอ่อนของทีม เชิญค่ะ เขาคือ Imposter เย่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 ชนะนะจ๊ะพี่จ๋า Victory Crewmate is win Clap your hand โอเคค่ะสำหรับตอนนี้เราก็ทำภารกิจได้ สำเร็จไหม ก็ถือว่าสำเร็จนะกำจัด Imposter ได้ครบทั้งสองตัว รอบนี้เราเป็นผู้ชนะค่ะ โอเคค่ะ Imposter กันเลย Kill everyone เฮ้ย เราเป็น <laughs> อันนี้ก็เดินวน เดินวน เดินวนอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ย คนโดนฆ่า I want to die เธอฆ่า เธอจะตามฉันมาทำไม โอ้ไม่ใช่ นึกว่าเขาเดินตามที่จริงไปทางเดียวกัน โอเค ฉันจะต้องฆ่าคนให้ได้สักตัวหนึ่ง เอ้ย Dead body อะฮืออะฮือ ตายไปเถอะนี่ไง ฉันฆ่าเขาไปแล้ว เราต้องโหวตคนอื่นออกสิ
วานเราต้องร่วมมือกัน รอบนี้ Imposter ต้องเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นค่ะ
เปาโดนโหวตออก No one was object อะฮิอะฮิอะฮิ โอเค น้องเปาโดนโหวตออกนะคะ เอายังไม่ออก เขาโหวตผิด Want to die ไปทางไหนดี อีวาน วานไปไหน วานจัดการมันเลย วาน เราจะทำอะไรดีอ่ะ เฮ้ยฉันต้องฆ่าคนพวกนี้สิ วานจัดการ วาน วานจัดการจัดการ คิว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  ฆ่าเลย วานฆ่ามันตามฆ่ามัน ฆ่าเลยฆ่าฆ่านี่ไงล่ะเออเออเออสุดยอด สุดยอดไปเลย เราจะทำการตามล่า พวกมนุษย์อวกาศทั้งหลาย เอ้ย เดทไปแล้ว โอเค ต้องเป็นผู้ชนะ จะโหวตให้ใครออกไปดีนะ เป่าค่ะ เป่า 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 โหวตคนนี้เลย จัดการ อย่าโหวตข้าพเจ้า อ้าว ออกจากเกมไปแล้ว โอเค เอาฉันโหวตเขาไปแล้วอะเขาก็หลุดจากเกมไปแล้วอะเฮ้ย มีคนโหวตฉัน เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ โหวตฉันออกทำไม แล้วก็โหวตถูกด้วยนะ คือเมื่อกี้นี่คือตามฆ่าแบบ <laughs> ตามฆ่าแบบโจงครึ่มอะโอเค You are now a ghost เธอเป็นผีแล้วตอนนี้ เออ รู้แล้ว เธอไม่ต้องตอกย้ำฉันก็ได้ Click anywhere to close อ้าวโอเค มาเหลือกันอยู่ เฮ้ย วานเก่งมากวาน เอาให้ชนะนะวาน เราต้องเป็นผู้ชนะ เรามีกันอยู่แค่สองคน วานจัดการอะฮืออะฮืออะฮือวานเจ๋งมากไม่มีใครสงสัยกันเลยอะ สุดยอดอะยือะยืนี่แหละ เราเป็นผู้ชนะไอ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 แตงกวากับอีวานนะจ๊ะ เป็นผู้ชนะจ้าปรบมือจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะจ๊ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไซโยนาระอะไรสักอย่าง ลาก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ